ปีหนึ่งส่งที
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัยโพธิชาแนลเค้กก็ผสมปูนไม่ทันแล้วนะคะ ลุงนี้ก็มาตามหาปูนแล้วนี่ มาตามหาปูนแล้วว่าตามหาอะไรก็ไม่รู้ลุงนี้
ตาม
ตามหาตะปูครับ
ตามหาตะปู โอ้ยเราก็นึกว่าตามหาปูนเราก็เร่งเค้กอย่างดิบอย่างดี
มาหาตะปูนะครับผม
เออตามหาตะปูตะปูกับปูนเนาะมันคล้ายๆกัน โอ้ย
ปูนเขาก็รออยู่
ปูนก็รอว่ะ นี่แหละเขาจะผสมให้ให้โปะ ให้มันทันเที่ยง อ้าวคุไม่มีบอกคุเค้กไปหาคุ
คุไม่มีครับผม เอาคุมาหนึ่งคุ
นู่นไงคุอ่ะ มีไหมไม่มีหรอ
มีครับผมแต่มันเต็มแล้ว
อะไรมันเต็ม
คุ
โอ้ยค่อยละงงพี่น้องเอ๋ย
นี่นะครับผมตอนนี้ก็งานเข้านะครับหรืองานออกดีครับผม
นู่นไปผสมปูนเขารอปูน
อ๋อครับผม
ไปหาคุมาตักทราย
ใครรอครับผม
นู่นไปหาคุก่อน
ไปหาคุมาตักทรายตั้งกล้อง
อ๋อตอนนี้คือไม่มีคู่ตักทรายนะครับผม เดี๋ยวผมไปหาคู่มาตักทรายกันนะครับ
บ่ายสองก็ไม่ได้กินนะข้าววันนี้น่ะ ขึ้นแผงนั้นไม่เสร็จน่ะ โตนั่นแหละได้ไปซอยเขาน่ะ
ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ
ไม่เชื่อไม่ได้ค่อยก็บังคับค่อยอยู่
พี พี เอฟซีฝากกดไลค์กดติดตาม
ปูนค่อยก็ยังเหลือหลายอยู่ลุน
โตไปเสือเฮา
ช่อง
โอ้ย
โตได้ไปซอย
Channel ด้วยนะครับผม
ซอยไปเลยซอยไปเลย
ยอด sub เราก็อยู่ประมาณหกร้อยนะครับ
เข้ากับบังคับค่อยอยู่ เฮ้ย รู้ไหมนี่ค่อยก็บังคับค่อยอยู่นี่
ถ่ายคลิปเด้อโตนะเมียต้องหายได้
โอ้ ย
อ่าแม่พี่ เอฟ ซี ก็นั่งรออยู่ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมไปเก็บปูนก่อน
โอ้ยสุสิผสมปูนได้เนาะเค้กเนาะลีลาเนาะเค้กเนาะ
ก็มาต่อนะครับผม โมนี้โมที่
สี่พอนะเพราะว่าอันนั้นนะมันไม่ได้ครึ่งนะ
อ๋อเราต้องใส่สีพอนะครับผม
สวัสดีพี่พี เอฟ ซีทุกท่านนะครับผม
เห็นไหมไม่ไม่จือนะจือไม่ได้
ผมจืออยู่แค่ผม
ตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง
ไม่
My Moss Channel นะครับผม อยู่กับน้องเค้กนะครับกำลังผสมปูนโมที่
โมที่ไม่รู้เลยเพราะว่าความจำไม่ดี
โมที่เท่าไหร่ครับน้องเค้ก
ตอนนี้ก็จะเป็นหมู่ที่ห้าแล้ว
<laughs> มั่วตลอด
มั่วตลอดนะครับน้องเค้ก
อันนี้คู่ที่สามนะอีกหนึ่งคู่นะ <coughs> น่าเนี่ยเขามาตามปูนแล้วเค้ก
เขามาหาตะปู
<laughs> อะไรเขาได้แล้วตะปูน่ะ อืมอันนี้แหละ
เขาตามน้ำนะครับผมที่จริงเขาไม่ได้มาตามปู ผมรู้ละ
พอแล้วพอแล้วสี่คู่ ปูนมันมีแค่นั้น มันไม่ถึงครึ่ง
ที่จริงปูนมันก็จะครึ่งนะครับผม
มันไม่ครึ่งมันไม่ครึ่งมันไม่ครึ่งเดี๋ยวมันออกมาไม่ดีมีแต่เม็ดทรายนะมันเวลาฉาบมานะมันไม่ มันไม่แน่นนะ
ก็คือว่า
มันบึ้มนะ
คือว่าเราใส่น้ำก่อนนะครับผม
ใส่หรือยังน้ำ
ยังครับ ที่ว่าปูนมันไม่ครึ่งเพราะว่าเราใส่น้ำก่อนนะครับ
แล้วมันเปื่อย
แล้วมันเปื่อย
มันไม่เกี่ยวหรอกเพราะว่าคุณนะไม่วางตรงนี้แล้วก็ตักแบ่งเท มันไม่เกี่ยวเลยเค้ก
ที่จริงนะมันเกี่ยวนะครับ
<laughs> มันเกี่ยวตรงไหน
เพราะว่าเราวางใส่แล้วก็ขาด
แล้วมันเปียกเหรอ
เปียก แล้วมันก็ขาดครึ่งเลยนะครับผม
แล้วมันก็เปื่อย
เปื่อยครับผม
เหมือนเหมือนเหมือนเนื้อต้มเหรอ
ใช่ครับ ปูนมันไม่ขึ้น ปูนมันไม่ขึ้น เป็นภาษาโซ่พูดยังไงนะ
อะไรเขาไม่ได้พูดภาษาโซ่นั่นน่ะ
<laughs>
มั่วตลอดเลย
หาอะไรนะ ภาษาโซ่
เขาไม่ได้พูดภาษาโซ่นะ
แล้วก็ก็ถามว่าภาษาโซ่ปูนมันไม่ครึ่งพูดยังไง
มันก็ไม่ครึ่ง
นะ
มันก็ไม่ครึ่ง
อ๋อมันไม่ครึ่ง
มันไม่เข่ง
มันไม่ครึ่งภาษาโซ่เหรอ
อืม
อ๋อ
ฮะ ข้างในก็มีการแพ้ท้องขึ้นมานะคะ น้องกกตูมก็กำลังจะมา นี่นะ ทำไมน้ำมันซึมแบบนั้นน่ะ นานมันกระเด็นเข้าปากแล้วกินเลยซิมเลย ถามเค้กดิเค้กซิมประจำ
รู้สึกปวดหัวแล้ว
<laughs> เป็นอะไรปวดหัว
กินปูนเยอะ
ปูนเค็มไหมเค้ก ปูนเค็มไหม
กินปูนเยอะเกินไปมันเต็มกับตัวแล้วเนี่ย
เร็วนะไม่ได้กินข้าวเที่ยงนะ เราก็จะพามาดูทางนี้นะคะ ตาไม่ไปลงคลิปเหรอ
ไปไม่ได้
งานไม่เสร็จเหรอ
ถ้าไปปูนมันจะแห้งปะ เอาปูนมาหน่อย
กำลังผสมเอานั่นก่อนพี่ พี่โจ้ให้พี่นายก่อนนะ มันแค้นก็เติมน้ำเด้อ ไปเลยเค้กนะเอาคู่เอาไว้เตรียมตักปูนเลย ไม่ได้กินข้าวเที่ยงเด้อ
นี่นะผมแล้วผมก็จะไปทำความสะอาด
ไปทำความสะอาดอะไร นานเป็นไงล่ะ
มันโดนเหลี่ยมครับผม
<laughs> หัวแตกเลย <laughs> คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ